สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับ self-care vlog อีกแล้วนะคะ อันนี้คือเกียเพิ่งลงสกินแคร์เสร็จไปนะคะ เดี๋ยวเรามานวดหน้ากันค่ะ ซึ่ง topic ของการ self-care ในวันนี้นะคะ ก็คือการยกคลินิกมาไว้ที่บ้านค่ะเอ้ยคืออย่างที่ทุกคนเห็นเกียร์ทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องนวดหน้าของ Parin นะคะ มีชื่อว่า Parin Skin Glow นะคะทุกคน อันนี้ก็เกียร์เพิ่งซื้อมานะคะ ก็คือเขาก็จะมีโหมดเย็นนะคะทุกคนหัวตรงเนี้ยก็จะส่งความเย็นออกมา แล้วก็อันนี้แกเปิดเป็นไฟ แอล อี ดี สีฟ้านะคะ ช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ลดแบบว่า โอกาสการเกิดสิวต่างๆนะคะ ซึ่งเอาจริงๆการนวดเย็นอย่างนี้ตอนเช้ามันคือแบบว่ามันสบายผิวมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วการนวดเย็นแบบนี้นอกจากว่ามันทำให้เราสบายผิวแล้วนะคะ ทุกคนก็คือว่ามันยังช่วยปิดรูขุมขนของเราด้วยนะคะ ก็ทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยกระชับขึ้นเหมือนกับเวลาเราแบบว่าอาบน้ำเย็นอะไรทำนองนี้นะคะ อันนี้ก็คือครบเวลาตามกำหนดแล้วนะคะ นี่คือเกียร์ชอบมากๆเลย เพราะว่ามันดีกว่าการที่เราจับเวลาทำเองมากอะทุกคน มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเกียร์ขอทาครีมกันแดดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเกียร์จะมาแต่งหน้าไปด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะเมาท์มอยไปด้วยนะคะ ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไรบ้างนอกจากนวดผิวตอนเช้าแบบนี้ค่ะ พอเราเพิ่งนวดผิวเย็นๆไปใช่ไหมการทาสกินแคร์อะไรต่างๆ มันก็มีความซึมซับได้ไวขึ้นนะคะเนี่ยกันแดดเซ็ตตัวไวมากอะพอผิวเรามันเย็น วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะไม่แต่งหน้าเยอะมากนะ เพราะว่าวันนี้เราจะอยู่แค่ในบ้านนะคะ ทุกคนเราก็จะแต่งหน้าไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเอง ก็วันนี้นะคะ หลังจากลง cushion เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเกียก็จะใช้เป็นแก้มของ Canmake ตัวนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้คือแบบว่าจะเป็นสีแดงแบบใสๆทาอยู่บ้านแบบน่ารักมากๆนะคะ นี่นะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเติมลิปก็คือเสร็จแล้วค่ะ ก็ในวันนี้นะคะทุกคนเราอ่ะก็จะมา ยกคลินิกมาไว้ที่บ้านใช่ไหม ดังนั้นในวันนี้นอกจากนวดหน้าเมื่อเช้าแล้วอ่ะเดี๋ยวเกียจะมาทำ laser นะคะทุกคนแล้วก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ trick ที่ใช้ในการทำ laser เองที่บ้านด้วยนะคะ ทุกครั้งเลยนะคะ ที่เราเนี่ยจะทำการ laser ผิวของเราเองที่บ้านนะคะ เกียร์แนะนำว่าให้เราเนี่ยทาโลชั่นก่อนทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเพราะว่ามันจะช่วยปลอบประโลมผิวของเรานะคะ เพราะว่าขึ้นชื่อว่า laser ยังไงก็ต้องมีการรบกวนผิวของเรา แต่ว่าที่แน่ๆคือมันจะไม่ทำร้ายผิวของเราเท่ากับการเข้าคลินิกค่ะทุกคน แต่ว่าได้พูดในเรื่องของประสิทธิภาพนะคะ แน่นอนว่าเข้าคลินิกยังไงก็ไวกว่าอยู่แล้วค่ะ เอาจริงๆมาทุกคนอันนี้คือเกียร์สารภาพเลยนะ คือเกียร์เคยทำ laser ที่คลินิกมาก่อนนะคะทุกคน แล้วเกียร์ขอบอกเลยว่ามันเจ็บมากแบบมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับผลลัพธ์แล้วคือมันคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เพราะว่าเกียร์เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เคยมีขนแบบ เยอะมากอะทุกคนนะขนแขนขนขาแล้วก็หนวดด้วยนะคะ คือเกียร์เป็นคนที่แบบขนเยอะมากอะคือไม่ได้จะบอกว่าการมีขนมันแย่นะคะทุกคนแต่ว่าแต่ว่าด้วยความที่ beauty standard ของเราในตอนนี้มันคือการที่ผิวแบบว่าไม่มีขนเรียบเนียนใช่ไหมคะทุกคน ก็เลยจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการที่เกียร์เคยมีขนแบบเยอะๆมาก่อนมันทำให้แกรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ ดังนั้นนะถ้าใครรู้สึกไม่มั่นใจเรื่องนี้ก็คือสามารถไป laser ได้เลยนะคะ เกียร์แนะนำแบบมากๆเลย แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเออฉันมั่นใจอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นจะต้องไปเอาขนออกก็ได้หรือว่ามีขนที่ไม่หนามากนะคะ ก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องไป laser ที่คลินิกเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่มั่นใจในตัวเองของเราจริงๆอ่ะ เกียร์ก็แนะนำว่าไปทำเลยค่ะ แล้วคุณจะแบบว่ามีความมั่นใจมากขึ้น กล้าใช้ชีวิตมากขึ้นอย่างแน่นอน แต่ว่าที่เราจะมาทำในวันนี้นะคะทุกคนก็คือจะเป็นการ laser เองง่ายๆที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเกียร์จะโอ๊ยกัดลิ้น <laughs> ซุ่มซ่ามทุกคลิปเลยอะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เกียร์ก็จะมาเมาส์แบบหมดเปลือกเลยนะคะ ว่า laser ที่บ้านเนี่ยมันได้ผลจริงๆใช่ไหมนะคะทุกคน เออ แต่จริงๆอ่ะคือเกียร์แบบว่ามีเครื่องมาใช้แล้วก็มาแชร์กับทุกคนอย่างนี้ มันก็เป็นหลักฐานแล้วนะคะ ว่าเห็นผลแต่ว่า มันเห็นผลยังไงเดี๋ยวเกียร์จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำการ laser กันแบบจริงๆจังๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเกียร์จะขอแนะนำสิ่งที่ควรจะมีติดบ้านเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าทุกคนคิดที่จะ laser ขนด้วยตัวเองเนาะ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในความแตกต่างของการที่ไป laser ที่คลินิกกับการทำที่บ้านนะคะ เพราะว่าบางครั้งที่เราเนี่ยไปทำ laser ที่คลินิกเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องโกนขนไปนะคะ คืออันนี้มันแล้วแต่ว่าเรายิงด้วยลำแสงอะไรทุกคน เพราะว่าบางครั้งที่เกียร์ไปนะคะเขาก็โกนขนให้ก่อน แต่ว่าบางครั้งที่ไปอ่ะเขาก็ไม่ได้โกนให้ก่อนนะคะ ลำแสงบางลำแสงเนี่ยแหละมันก็คือยิงเข้าไปแล้วก็รอขนหลุดออกมานะคะ แต่ว่าถ้าเราทำเองที่บ้านอ่ะจะเป็นลำแสง ไอ พี แอล นะคะ ก็คือจะเป็นลำแสงที่ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะคะ ก็คือเห็นผลช้าแต่ว่าไม่เจ็บนะคะทุกคน แล้วตัวคลื่นลำแสงตัวนี้เนี่ยเวลาเรายิงเนี่ยเราก็จะยิงเข้าไปไม่ลึกมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะโกนขนก่อนนะคะทุกคน วันนี้นะคะเกียร์ก็เลยจะมาแนะนำมีดโกนขนตัวนี้นะคะ ที่เป็นมีดโกนขนที่เข้าใจผู้หญิงมากๆนะคะ น้องเขาว่ามีชื่อว่า Gillette Venus นะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นสีชมพูนะคะ คือตัวเนี้ยเขาจะเป็นมีดโกนใช่ไหม แล้วเขาก็มาพร้อมกับสบู่ในตัวเลยนะคะ ไอ้ก้อนสีชมพูที่ทุกคนเห็นตรงเนี้ยก็คือจะเป็นสบู่นะคะ คือน้องคนนี้เขาอ่อนโยนมากเลยนะคะทุกคน เวลาที่เราโกนขนบนตัวของเราเนี่ย คือมันจะมีความอ่อนโยนแล้วก็นุ่มนวลมากเลยค่ะ แบบว่าเกียร์แบบไม่รู้สึกถึงความเป็นมีดโกนเลยอะทุกคน คือแบบมันนุ่มแล้วมันเนียนแบบ มัน smooth มากๆ แต่ข้อจำกัดของน้องคนนี้นะคะ ก็คือเขาเนี่ยโกนได้เฉพาะตอนที่ผิวเปียกหรือว่าตอนที่เราอาบน้ำอยู่นั่นเองนะคะทุกคน เพราะว่าถ้ามันไม่เปียกแล้วอะตรงสบู่ตรงนี้มันจะไม่ลื่นนะคะ มันก็จะโกนไม่ได้ เกียร์เคยลองมาก่อนแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เกียร์แบบว่าประทับใจกับเขามากนะคะ ที่เกียร์บอกว่าเขาเข้าใจผู้หญิงเราอะคืออันนี้เป็นกล่องของเขาใช่ไหมคะ แล้วแบบว่า ข้างในอ่ะเขาก็จะมีเป็นตัวไม้มาหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นหัวมีดโกนสองเนาะที่เราจะแกะออกมาประกอบกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวหัวมีดโกนของเขานะคะ ที่เราเนี่ยจะแกะออกมาประกอบกับตัวที่มันเป็นไม้ของเขาเนาะ แต่ว่าที่เกียบอกว่าเกียชอบมากๆเลยคือเขาเข้าใจผู้หญิงทำเล็บมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราจะแกะตัวเปิดตัวนี้ใช่ไหมคะ ปกติแล้วว่าเขาก็จะทำมาเป็นแบบว่าแยกพลาสติกอ่อนกับพลาสติกแข็งออกจากกันเนาะ แต่ว่าอันนี้คือเขาหักมาให้แบบนี้เลยค่ะ คือแบบมันง่ายต่อคนที่ทำเล็บเจลแบบเกียร์มากๆเลยอะหรือว่าใครที่ต่อเล็บอะก็น่าจะชอบนะคะ เพราะว่ามันเปิดง่ายมากๆเลย แต่ว่าอันนี้แกยังขอไม่เปิดนะคะ เพราะว่าหัวเก่าสบู่ยังไม่หมดเลย อันนี้เกียก็ใช้น้องคนนี้แหละค่ะ ตอนอาบน้ำตอนเช้าเนาะ เกียก็ใช้น้องคนนี้โกนขนเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือความเรียบเนียนที่ได้ ซึ่งเวลาที่เราจะทำ laser ที่บ้านนะคะทุกคนเราก็ต้องโกนขนก่อนเนาะ แต่ว่านี่แกจะบอกว่าตรงส่วนแขนของเกียเนี่ยเกียไม่เคยทำ laser ที่คลินิกมาก่อนเลยนะคะ เกียเคยไปทำ laser ที่คลินิกแค่ตรงที่เป็นหนวดนะคะ แล้วก็ตรงขนขาเนาะ แต่ว่าตรงขนแขนเนี่ยเกีย laser ด้วยตัวเองมาทั้งหมดเลยค่ะ และนี่ก็คือผลลัพธ์นะคะ และตัว laser ที่เกียใช้เนี่ยก็จะเป็นของ Parin เหมือนกันนะคะทุกคน คืออันนี้ Parin เขาไม่ได้สปอนนะคะ แต่ว่าเกียก็ซื้อของเขามาใช้จริงๆเนาะ แบรนด์นี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือนะคะ ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราสามารถเอามาทำเองได้ที่บ้านเนาะ อย่างอันเนี้ยเขาก็จะเป็นเครื่องทำ laser นะคะ อันนี้เป็น Gen สามนะคะ สีขาวสวยมาก แล้วตัวเนี้ยเขาก็จะยิงลำแสง ไอ พี แอล ไปด้วย แล้วก็ลำแสงของเขานะคะ ก็จะมีการช่วยฟื้นฟูผิวไปด้วยในระดับหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้ถือว่าออกแบบมาดีมากๆเลย แต่ว่าเหมือนตอนนี้เขามี Gen สี่ Gen ห้า ไปแล้วอะทุกคน แต่ว่าเกียไม่ได้ตามนะคะ เพราะว่าใช้ยังไม่หมดช็อตเลยอะคือเขาให้ช็อตมาเยอะมาก นี่นะคะ คือตอนแรกอะเขาได้มามันจะเป็นช็อตแบบ เก้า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  หมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณนี้แล้วเนาะ คือเกียใช้แบบหลายปีแล้วอะน่าจะประมาณ สามสี่ ปีแล้วปะอันนี้เกียไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนขอไม่เคลมนะ แต่ว่าใช้มานานมากจริงๆ อันนี้คือเกียใช้ทั้งซ้ำทั้งหนวดแขนแล้วก็ขาเลยนะคะ คือแบบว่าคือการที่เราไป laser ที่คลินิกมา มันจะเป็นการ laser แบบกึ่งถาวรนะคะ ทุกคน มันไม่ได้ถาวรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่ว่าขนมันจะหายไปเลยอะ ดังนั้นอะเกียก็เลยจะ maintain ด้วยตัวนี้ตลอดนะคะ ปกติแล้วอะเกียยิงลำแสงเบอร์ห้าไปเลยนะคะ ทุกคน คือมันไม่เจ็บเลยเกียพูดเลย ไม่เจ็บเลยถ้าเทียบกับคลินิกใครที่เคยไป laser ขนที่คลินิกมาแล้วแบบเป็นคนขนหนาจะรู้เลยว่ามันเจ็บมากๆเลยนะคะทุกคน มันเจ็บเหมือนแบบโดนหนังสติ๊กยิงตึ๊ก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 อย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่เจ็บเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวในวันนี้นะคะ เกียก็จะมา laser ตรงแขนให้ดูเนาะ เพราะว่าตรงส่วนแขนก็คือเกียใช้เป็นตัวนี้มาตลอดนะคะ ไม่เคยทำ laser ที่คลินิกเลย แล้วก็อันเนี้ยเกียแบบว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ เปิด auto ไปด้วย แล้วก็ไม่ต้องใส่แว่นตาดำละ เพราะว่ารู้จังหวะการปิดตาอย่างดี ให้ทุกคนเห็นปะความเชี่ยวชาญของเกียร์ เกียร์รู้เลยว่าจังหวะไหนที่น้องเขาแบบจะมีไฟกระพริบออกมา แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำนะคะ ใครที่ใช้เครื่อง laser ที่ทำที่บ้านแบบนี้เนี่ย เกียร์ก็แนะนำให้หาแว่นตาดำมาใส่นะคะ จริงๆเขาก็มีแถมมาแหละ แต่ว่าเกียร์ทำหายไปแล้ว คืออย่างที่ทุกคนได้ยินเลยคือเวลาทำ laser อย่างเงี้ยข้อเสียอย่างหนึ่งคือเสียงมันดังนะคะทุกคนแล้วก็ไม่เหมาะสำหรับใครที่ขี้เกียจนะคะเพราะว่ามันจะต้องใช้ความถี่ที่เยอะมากๆแต่ว่าผลลัพธ์ก็คือเหมือนกับแขนของเกียร์เลยค่ะคืออันนี้ไม่เคยเข้าคลินิกเลยคือถามว่าหลังจากยิงไปแล้วขนมันขึ้นไหมขึ้นนะคะแต่ว่าขนมันก็จะบางลงเรื่อยๆนะคะทุกคนแล้วก็โตช้าลงเรื่อยๆเนาะแต่ถ้าถามว่ามันยังขึ้นอยู่ไหมก็คือขึ้นอยู่นะคะแล้วก็ทุกครั้งนะคะหลังจากที่เราทำ laser เสร็จแล้วไม่ว่าจะเป็นการทำ laser ที่คลินิกหรือว่าทำ laser เองที่บ้านนะคะทุกคนห้ามลืมเด็ดขาดเลยก็คือครีมกันแดดนะคะทุกคนเพราะว่ามันจะทำให้ผิวของเราระคายเคืองง่ายนะคะการทำ laser อะคือเกียร์เคยไป laser ที่คลินิกนะคะแล้วก็ ไม่ได้ทาครีมกันแดดนะคะผลปรากฏว่าผิวคือ burn ง่ายมากเลยค่ะทุกคนดังนั้นเนี่ยใครที่จะตัดสินใจทำ laser นะคะอย่าลืมทาครีมกันแดดเด็ดขาดเลยนะคะ อุ๊ยไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ ขออัปเดตเล็บนิดนึงนะคะทุกคนอันนี้คือแบบว่าในที่สุดเกียร์ก็ได้ทำเล็บสีชมพูแล้ว หลังจากที่ผ่านมาสอง vlog นะคะที่เกียร์แบบว่าบอกทุกคนใช่ไหมว่าจะไปทำเล็บเป็นสีชมพูแต่ว่าก็ไม่ได้ทำสักทีนะคะอันนี้คือเกียร์ไปทำเป็นเล็บสีชมพูขัดผงมุกมาค่ะสวยมากแล้วก็ช่วงนี้นะคะเกียร์อินกับ My Melody มากเลยนะคะทุกคนก็คือซื้อกิฟมาเต็มไปหมด เกียร์เข้าใจแล้วว่าทำไมกิฟซานริโอเขาถึงฮิตกันนะคะแต่โดยส่วนตัวแล้วคือเกียร์โดน My Melody ตกนะคะทุกคนน้องน่ารักมากนี่นะคะล่าสุดเกียร์ก็เพิ่งซื้อน้องคนนี้มานะคะอันนี้เป็นของ Pitato Friend นะคะ อันนี้เขาจะเป็นตุ๊กตาแบบยืนได้นะคะทุกคนเขาก็จะแบบว่ามีแผงแม่เหล็กมาให้เนาะตรงเท้าเขาเนี่ยมีแม่เหล็กอยู่นะคะคือแบบน้องน่ารักมากซึ่งเอาจริงๆอะตุ๊กตาแบบเนี้ยเขาสามารถแบบว่าซื้อแบบว่าเสื้อผ้าหรือ accessory มาใส่ได้นะคะแต่ว่าเกียร์กะว่ารอเดือนต่อๆไปค่อยซื้อมาใส่ละกันขอรักน้องแบบ original แบบนี้ไปก่อน น้องน่ารักมาก ก็ self-care ที่เราทำได้ง่ายๆที่บ้านในช่วงเช้าของเราก็มีเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนเย็นเดี๋ยวเกียร์จะมาทำ treatment ผิวที่บ้านให้ทุกคนดูกันค่ะ และมื้อเที่ยงของวันนี้นะคะก็คือ ผัดมักกะโรนีค่ะ อืม อืม อร่อย กลับมาอีกครั้งนะคะทุกคนกับตอนเย็นนะคะอันนี้คือแบบว่าล้างนงล้างหน้าอะไรเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำ treatment ผิวกันนะคะแต่จะเรียกว่าการ treatment ผิวไปเลยมันก็ฟังดูอาจจะไม่ใช่ซะโดยตรงนะคะทุกคนแต่ว่ามันก็เป็นการประยุกต์ใช้จากของที่แกมีอยู่นะคะนั่นก็คือคือเดี๋ยวแกก็จะใช้เครื่องเดียวกันกับเมื่อเช้านะคะเอามานวดผิวผ่านแผ่นมาสก์หน้าค่ะซึ่งแผ่นมาสก์หน้าของเราในวันนี้นะคะเกก็จะใช้เป็นของลูลูลุมตัวนี้นะคะอันนี้เนี่ยเป็น สูตร Hydra V Mask นะคะทุกคนสีเหลืองตัวนี้ก็คือสูตรนี้เขาก็จะแบบว่ามีรวบรวมวิตามินหลากหลายชนิดมากๆนะคะ มาอยู่ในแผ่นมาสก์แผ่นเดียว โดยปกติแล้วว่าแผ่นมาสก์ที่เป็นมาสก์ชีตแบบนี้นะคะทุกคนส่วนมากเขาก็จะอัดสารสกัดมาให้เยอะอยู่แล้วนะคะ อารมณ์เหมือนว่าเอาเซรั่มมายัดใส่ไว้ในแผ่นแผ่นหนึ่งแล้วเราโปะทิ้งไว้นานๆอะไรทำนองนี้นะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับสารอาหารผิวอย่างเต็มที่นะคะทุกคน แต่ว่าในวันนี้เดี๋ยวเกียจะใช้เป็นเครื่องนวดหน้าของ Parin ตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีโหมด moisturizing นะคะทุกคน โหมดนี้ก็คือผลักสารอาหารในสกินแคร์เนี่ยเข้าสู่ผิวของเราให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มมาสก์หน้ากันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ก็เศษที่เหลือมาถูๆนิ้วมือกับคอนะคะทุกคน จับเวลา สิบห้า นาทีนะคะ คือจริงๆนะคะทุกคนมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กับแผ่นมาสก์แบบนี้ก็ได้นะคะ คือจริงๆแล้วเขาว่าสามารถใช้ได้กับสกินแคร์ได้ทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วคือเกียชอบใช้กับ sheet mask แบบนี้เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันไม่ได้สัมผัสกับผิวของเราโดยตรงเนาะ และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือรู้สึกว่าแผ่น sheet mask เป็นสกินแคร์อย่างหนึ่งที่ราคาค่อนข้างแพงเลยนะคะ แกรู้สึกว่าการที่แบบว่าเปิดเครื่องช่วยผลักสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ย มันก็ช่วยให้สารสกัดต่างๆอะซึมซับเข้าสู่ผิวของเราให้แบบ มันคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายมากยิ่งขึ้นเนาะ
แล้วจดหมายจากทางโรงเรียนล่ะโธ่เมื่อกี้ผมบอกว่าลูกไปหยิบกระเป๋ามาเลยเดี๋ยวนี้ ครับ
นี่นะคะทุกคนหลังจากที่โหมด Moisturizing เนี่ยทำงานเสร็จแล้วนะคะ เกียร์เนี่ยก็จะมักมาใช้เป็นโหมด Co-Synthesis นะคะทุกคนโหมดนี้เขาจะช่วยแบบว่ากระตุ้นคอลลาเจนนะคะ แล้วก็จะเปิดเป็นไฟ แอล อี ดี สีฟ้าไปด้วยเนาะซึ่งจริงๆทุกคนตะกี้เกียร์เปิดเป็นไฟ แอล อี ดี สีแดงเขาก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นสีฟ้าก็จะช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ แล้วก็ลดการเกิดสิวอะไรทำนองนี้นะคะทุกคน ถึงแม้ว่าไอ้ลำแสงพวกนี้มันจะแบบว่าไม่ได้เข้มข้นเหมือนกับไปทำที่คลินิกนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็เออพอๆถูๆไถๆไปได้นะคะ สดชื่นมากเลยนะคะทุกคน ก็ถือว่าเป็นการทำ treatment เล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำได้ที่บ้านนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้เวอร์วังเท่ากับไปทำคลินิกนะคะทุกคน แต่ว่าแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่สะดวกนะคะทุกคน แล้วก็ประหยัดมากกว่าการเข้าคลินิกแต่ละครั้งด้วยค่ะ ก็ self-care ที่แกทำไปในวันนี้นะคะทุกคน ทั้ง laser ขนเอย นวดหน้ายกกระชับกระตุ้นคอลลาเจนทำ treatment ต่างๆเอยในวันนี้ เกียรู้สึกว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนก็ตามที่ไม่มีเวลาว่างไปคลินิกนะคะ ก็เกียเองก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่แบบว่าไม่ค่อยสะดวกไปทำอะไรที่คลินิกบ่อยๆสักเท่าไหร่เนาะดังนั้นเนี่ยไอ้การที่จะทำ self-care พวกนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่เกียทำเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วค่ะ ก็ self-care ของเราในวันนี้ก็คือจบลงเท่านี้นะคะทุกคน มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนชอบคอนเทนต์ girly style อะไรทำนองนี้นะคะ ก็ฝากติดตามช่องของเกียเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เกียขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ วันนี้เกียขอตัวไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนแผลเนี่ยเกียเพิ่งได้มาตอนเย็นนี้เลยอะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ อันเนี้ยขนหมาบาด เป็นไปไม่ได้ยังไง คนเราจะโดนขนหมาบาดได้ยังไง เกียก็ยังงงอยู่เลยอะซึ่งเอาจริงๆเกียโดนอย่างเงี้ยมาหลายรอบแหละ เกียก็ไม่เข้าใจนะว่ามันบาดได้ยังไง